ช่วงนี้ไปดูกรณีที่เจ้าหน้าที่ในส่วนของฝ่ายปกครองหาดใหญ่และก็ตำรวจสภ.หาดใหญ่นะคะไปบุกร้านจับที่เรียกว่ามีการลักลอบนะคะจำหน่ายบารากูให้กับลูกค้าสูบทั้งวัยรุ่นทั้งชายและหญิงค่ะจำนวนมากเข้าไปใช้บริการกันแล้วก็เขาบอกว่าต้องจองล่วงหน้าด้วยนะคะงานนี้เรียกว่ารวบได้ทั้งเจ้าของแล้วก็ลูกค้าไปดำเนินคดีค่ะ ฝ่ายปกครองหาดใหญ่จังหวัดสงขลาภายใต้อำนวยการของนายชวกิจสุวรรณคีรีท่านนายอำเภอหาดใหญ่นายเอกชัยแก้วรัตนปลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานปกครองแล้วก็นายธีรเดชจันมณีปลัดอำเภอหัวหน้าฝ่ายความมั่นคงค่ะได้สั่งการให้นายสุบัณฑิตชัยแก้วปลัดอำเภองานป้องกันนายพันธการรัชนรงค์ปลัดอำเภอฝ่ายความมั่นคงรวมทั้งกำลังสมาชิกอส.อำเภอหาดใหญ่ร่วมกับร้อยตำรวจเอกวุฒิชัยคงทองรองสารวัตรปราบปรามสภ.หาดใหญ่และกำลังตำรวจฝ่ายป้องกันปราบปรามสภ.หาดใหญ่ค่ะเข้าตรวจค้นร้านเลขที่ 79 ซอย 3 ทุ่งเสา 1 ซึ่งเป็นบ้านเดี่ยว 4 ชั้นเปิดเป็นร้านขายอาหารและก็น้ำชากลางคืนแต่ว่าจากการเข้าตรวจค้นพบว่าบริเวณชั้น 3 ของร้านกั้นเป็นห้อง 4 ห้องลักลอบจำหน่ายบารากูให้ลูกค้าที่มาใช้บริการโดยขณะเข้าตรวจค้นมีลูกค้ามาใช้บริการเต็มทั้ง 4 ห้องห้องละเกือบ 5 คนซึ่งแต่ละห้องก็จะมีอุปกรณ์การสูบบารากูห้องละ 1 ชุดพร้อมทั้งมีโซฟาและก็จอทีวีไว้บริการลูกค้าอีกด้วยซึ่งการเข้าตรวจค้นเจ้าหน้าที่ได้รับการร้องเรียนบอกว่าที่ร้านดังกล่าวมีการลักลอบจำหน่ายบารากูให้กับลูกค้านะคะจากการสอบถามลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการบอกว่ารู้จักร้านนี้มาจากเพื่อนแต่ถ้าใครจะสูบบารากูหรือว่ามาใช้บริการที่นี่จะต้องจองล่วงหน้าอย่างน้อย1วันไม่ใช่ว่าอยากจะไปเดิน walk in เข้าไปอันนี้ไม่ได้คุณผู้ชมอันนี้เขาจะต้องบอกว่ามีการจองล่วงหน้าด้วยนะคะเจ้าหน้าที่จึงควบคุมตัวเจ้าของร้านชื่อนายซอลาฮุดดินมาฮิเละชาวจังหวัดปัตตานีค่ะพร้อมด้วยลูกค้าที่มาใช้บริการอีก 18 คนมาสอบสวนเพิ่มเติมแล้วก็บันทึกทำการตรวจค้นที่ว่าการอำเภอหาดใหญ่พร้อมยึดอุปกรณ์การเสพบารากูได้จำนวน 6 ชุดนะคะเบื้องต้นเจ้าของร้านถูกแจ้ง 3 ข้อหาก็คือมีไว้เพื่อขายยาสูบหรือว่ายาเส้นที่มิได้ปิดสแตมยาสูบตามพรบยาสูบพ.ศ. 2509 ช่วยซ่อนเร้นช่วยจำหน่ายช่วยพาเอาไปเสียซื้อรับจำนำหรือรับไว้โดยประการใดซึ่งของอันตนรู้ว่าเป็นของที่ยังไม่ได้เสียค่าภาษีหรือว่าขาวที่ต้องจำกัดหรือว่าต้องห้ามหรือที่เข้ามาในราชอาณาจักรโดยยังไม่ได้ผ่านศุลกากรโดยถูกต้องก็ดีหรือเป็นของที่นำเข้ามาในราชอาณาจักรโดยหลีกเลี่ยงอากรตามพรบศุลกากรพ.ศ.
2560 และก็ฝ่าฝืนคำสั่งคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค เรื่องห้ามขายหรือว่าห้ามให้บริการสินค้าบารากูไฟฟ้า หรือว่าบุหรี่ไฟฟ้า หรือตัวยาบารากู น้ำยาสำหรับเติมบารากูไฟฟ้า หรือว่าบุหรี่ไฟฟ้าค่ะ ส่วนลูกค้าที่มาใช้บริการทั้งหมดค่ะ ถูกแจ้งข้อหาฝ่าฝืนประกาศหัวหน้าผู้รับผิดชอบในการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉิน ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงเรื่องห้ามการชุมนุมการมั่วสุม ฉบับที่ 13 ห้ามไม่ให้มีการมั่วสุมในลักษณะที่เสี่ยงต่อการแพร่โรคณที่ใดๆทั่วราชอาณาจักรนะคะ ก่อนจะควบคุมตัวผู้ต้องหาทั้งหมดส่งพนักงานสอบสวนสภ.หาดใหญ่เพื่อจะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ เรียกว่างานนี้จับได้ทั้งเจ้าของร้านลูกค้าอุปกรณ์การเสพครบชุดเลยทีเดียวนะคะ